มาทดลองใช้มอเตอร์เวย์ สำรวจทดลอง จักสิหลงไปจั่งใดพ่อเอ้ย บัดนี้หลงมาแน่แล้วล่ะ เส้นนี้มันเชื่อมต่อจากบายพาสโคราชมา แล้วก็หาทางวนขึ้น พอวนขึ้นมาแล้ว แต่ว่าทางที่ดีที่สุดต้องไปตามคันเนี่ย คันข้างหน้าเนี่ย เขาสิรู้ทางดี แต่ว่าเว้าแล้วก็แซงซะก่อน มันน่าสิออกหม่องนี้ล่ะ ต้องมีหม่องออกล่ะแหม เป็นการสำรวจเส้นทางมอเตอร์เวย์สายใหม่ อันนี้ไปได้อยู่ แต่ว่าแฮ่งบ่ไป มักลองของแปลกของใหม่ แต่ว่าก็มีรถสัญจรไปมาอยู่ มาแล้วสิออกปลายทางได้บ่ อันนี้ยังบ่รู้ แต่ว่ารู้แต่ว่ามาแล้วสิออกปลายทาง เฮ็ดจั่งใดค่อยสิออกได้เท่านั้นล่ะบัดนี้ อ๋อ นี่ต้องออกได้เนี่ย เพราะพวกนี้มัน นี่เห็นแล้ว นี่ แต่ว่าอันพุ้นมาจั่งใดน้อ ทางพุ้นน้อ ห้ามผ่านพะนะ แต่ว่าซุมนี้คือบ่ไปซะนะ สิเสี่ยงเอาจั่งใดน้อ ทางนี้เขาคือไปจั่งใดน้อบัดนี้ เขาคือว่าห้ามผ่าน เอาคันนั้นก็ไป ไปคือกันแล้ววะ แต่เขายังไป ลองเบิ่ง ทางมันมาเฮ็ดสุดจุดปุดอยู่นี่ แต่ว่าอันนี้มันสิอยู่หม่องใดนี่ อ๋อ นึกออกแล้ว อันนี้อยู่เลย มันสิเลยออกปั๊ม ปตท. มาจักหน่อย อันนี้ นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว โอเค อันนี้สิไปออกอยู่บรรจบอยู่นี่ นึกออกอยู่ แต่ว่าอธิบายบ่ถูก หลงไปนำกันแล้วก็เขาเจ้านั่นล่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าน่าสิออกโคราช ออกตรงบายพาสโคราชเนี่ย บ่แม่น ออกตรงขามทะเลสอ อันนี้มาแต่ทางไหนล่ะบัดนี้ อันนี้มาแต่ทางไหนล่ะบัดนี้ อ๋อ ไปนำคันนี้ล่ะไป อุ๊ย ฮะ เอ้า ไปนำคันนี้แหละ มีคนพาหลงอยู่เนาะ สิไปย้านเฮียง เป็นการสำรวจเส้นทางมอเตอร์เวย์สายใหม่ เขายังบ่เปิดให้ใช้อยู่พอหม่องนี้ แต่ว่าแฮ่งดื้อมา สิไปบรรจบอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ เอาตามผมมาเด้อ แต่ว่าไฟอันนั้นมันจักสิเป็นไฟอีหยัง ไฟสูงๆ นี่ ว่ามันไฟมอเตอร์เวย์ โอ้ย อย่าว่าให้กลับเถอะเว้ย มาฮอดไกลไปเนี่ย คันกลับนี่มัน โอ้ย อยากอายดิ เอา ไปได้บ่นี่ พี่ไปได้ไหมครับ
ไปตามทางนี้เลยครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ โอ้ย พอเลย เอามา มา ทางนั้นเขาบ่ให้ไป เขาให้ใช้ทางเบี่ยง <laughs> แต่ว่าไอ้สิออกไสน่ะบ่รู้ สวัสดีครับ ไปได้ไหม ไปออกตรงไหนอ่ะ
มันจะออกเส้นขามทะเลสอหนองสวงครับ
อ๋อ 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 ขอบคุณครับ
ครับ ไม่ได้
มาสำรวจเส้นทาง <laughs> คนฮู้จักกัน เอฟซีหลายดิ เอา ไปทางนี้ละ ทางพุ้นคือสิบ่แม่นดอก บ่กล้าไปแล้วทางพุ้น สวนทางกันนี่ก็ได้ดอก เขายังบ่เปิดให้ใช้ แต่ว่ามีคนในพื้นที่พาใช้ บ่มีผู้ใดมานำเลยบัดนี้ มาผู้เดียวเลย เลนพุ้นบ่กล้าไป เพราะว่าบ่รู้ว่ามันให้ใช้ได้หรือบ่ให้ใช้ได้ เกิดไปแล้ว มันเข้าออกบ่ได้ ซวยเลย มาเลนนี่ แต่ว่าก็ระวังเอา เลนนี่มาก็ระวังเอา มันสิออกขามทะเลสอหม่องใดเนาะ หม่องขามทะเลสอนั่นแหละ อ๋อ คิดออกแล้ว เห็นว่านั่นน่ะ มันปิดว่ะ นี่ขามทะเลสอเลี้ยวซ้ายนี่ แม่น ถืก นี่ขามทะเลสอเลี้ยวซ้าย ถืกคักบัดนี้ โอเค แม่ใหญ่สอนแล้ว บ่ไปอีกดอก โอ้บ่แม่นดอก บ่แม่นบ่แม่น ตรงนี้มันเอียงรู้บ่นี่ แต่ว่าเขาห้ามไปแล้วล่ะบ่ไปดอก เออเอาอยู่ตารางนี่ล่ะ บ่ไปอีกแล้ว เออบ่กล้าไป พี่ตรงโน้นไปได้ปะ ไปได้ไหมน่ะ ไปบ่ได้ที เออไปนี่ละดีที่สุดเนาะ เออดีละ อันนี้ก็ไปข้ามสะพานลงขามทะเลสอ เออ อันนี้ออกขามทะเลสอ ก็บ่แน่ใจว่ามันไกลหรือมันไกล แต่ว่าคันมาออกขามทะเลสอนี่ไกล ทั้งนี้ไกล คันออกขามทะเลสอมาใบพาดปึ๊บข้ามสะพานมาแล่นมาแป๊บเดียวก็ออกขามทะเลสอแล้วมึงนี่ คันออกมึงนี่นั่น ทางที่ผมมานี่ไกล ไกลคัก มันต้องเดินหน้าต่อไปมันค่อยสิบ่ไกล เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางออกก่อน ผิดเป็นคู่พอเอ้ย มาผิดไก่แต่นอบัดนี้ แต่ว่ามีเขียนว่าสระบุรีอยู่ ขอนแก่น1 กิโลสระบุรีก็1 กิโล ที่ออกมึงได้นอ นึกภาพว่าท่านได้ออก สระบุรี ชิดซ้าย คือวางสั่น ไปได้บ่ล่ะ ต้มกันอยู่นี่แหละ เท่าอู้มันมีรถข้างบนอยู่ กรุงเทพชิดซ้ายเอาคือวางสั่น เขาบ่ปิดกับไปแม่มันโดนแล้ว เขาบ่ปิดเนาะ คันปิดมันก็ต้องบ่เปิด บ่รู้ละมองหัน ไปใส่นอ ว่ามัน เอา คันมันปิดมันเขาบ่ให้ขึ้นเนี่ย มันบ่ให้เอาขึ้นดอก <laughs> เอา จักสิไปโพไสละพ่อเอ้ยบัดนี้ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เออเขาท่าดีขึ้นกันนี่ล่ะ ที่ออกไปนะ ผมกำลังใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สายใหม่ ที่ออก ผมออกมาจากบายพาสนครราชสีมา แล้วก็มาเรื่อยๆ มาหลงมาเรื่อย แล้วก็คิดว่ามาถึกแล้ว เดี๋ยวนี้กำลังสิออกไปที่เขาบอกว่าสระบุรี แต่ว่าเอาคือว่ากลับรถข้างหน้า เฮามาเบิ่งกันว่าผมสิออกถึง เอานี่ปากช่อง 77 กิโล ปากช่อง 77 กิโล คันถืกก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะ แล้วก็เป็นความโชคดีของผม เป็นความโชคดีของคนที่กำลังเบิ่งรายการอยู่ ตอนนี้ว่าผมเริ่มออกจากไส มาจังใด มาฐาน โอ้ย พ่อเอ้ย นี่ล่ะพาพี่น้องมาสำรวจเส้นทาง เดี๋ยวสิเข้าไปสู่โหมดการถ่ายทอดสดสักครู่